สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับคุณครู Nureen และบทเรียนคณิตศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูจะมาอธิบายบทเรียนคณิตศาสตร์เรื่องการหารเศษส่วน และสำหรับนักเรียนคนใดนะคะ ที่ยังไม่คล่องหรือยังไม่ค่อยเข้าใจในบทเรียนของเรื่องการคูณเศษส่วนนะคะ นักเรียนสามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังของคุณครูได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับเรื่องการหารเศษส่วนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่หลักการหารเศษส่วน ครูจะอธิบายในเรื่องของส่วนกลับของเศษส่วนให้นักเรียนฟังกันก่อนค่ะ ส่วนกลับของเศษส่วนนะคะ ก็คือการกลับกันนั่นเองอ่าเศษส่วนของเราก็จะมีทั้งตัวเศษและตัวส่วนใช่ไหมคะนักเรียน ตัวส่วนกลับของเศษส่วนก็คือการนำตัวเศษมาเป็นตัวส่วน และการนำตัวส่วนไปเป็นตัวเศษ หรือการเปลี่ยนสลับกันระหว่างตัวบนมาอยู่ข้างล่าง และตัวล่างไปอยู่ข้างบนนั่นเองนะคะ ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เศษสองส่วนสามส่วนกลับของเศษสองส่วนสามก็คือเศษสามส่วนสองนั่นเองค่ะ หรือเศษหนึ่งส่วนห้าส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนห้าก็คือเศษห้าส่วนหนึ่งหรือห้านั่นเองค่ะ หรือเศษยี่สิบสามส่วนยี่สิบสี่ส่วนกลับของเศษยี่สิบสามส่วนยี่สิบสี่ก็คือเศษยี่สิบสี่ส่วนยี่สิบสามนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อมาเราก็มาเข้าสู่หลักการหารเศษส่วนค่ะ สำหรับหลักการหารเศษส่วนนะคะ ก็มีหลักการอยู่ว่าจากโจทย์นะคะ ก็จะเป็นในเครื่องหมายหารถูกไหมคะนักเรียน นักเรียนจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ และกลับเศษเป็นส่วน จากนั้นนักเรียนก็นำมาคูณกันก็คือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน เมื่อนักเรียนได้ผลลัพธ์แล้วนะคะ นักเรียนก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นรูปอย่างง่าย ซึ่งรูปอย่างง่ายนะคะ ก็จะเป็นได้ทั้งจำนวนคละและเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเองค่ะ จากหลักการที่ครูอธิบายให้นักเรียนฟังดูไม่ยากใช่ไหมคะ เพราะเมื่อเราเปลี่ยนเครื่องหมายจากเครื่องหมายหารไปเป็นคูณ และตัวหลังกลับเศษเป็นส่วนเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการคูณตามหลักการคูณที่เราได้เรียนไปก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองค่ะ ค่ะ มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับตัวอย่างที่ครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้นักเรียนเข้าใจกันนะคะ ครูขอเลือกโจทย์ข้อที่หนึ่งในแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบเจ็ดของนักเรียนนะคะ ก็คือโจทย์ของเรานะคะเก้าหารเศษหนึ่งส่วนหกนั่นเองค่ะ ก็คือจำนวนนับหารด้วยตัวเศษส่วนของเรานะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อ่า ก็จะได้ว่า เก้า หารเศษหนึ่งส่วนหก เท่ากับตามหลักการที่ครูได้เคยอธิบายให้นักเรียนเข้าใจนะคะ ก็คือเราจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะคะ นักเรียนและ และเศษส่วนที่อยู่หลังเครื่องหมายตรงนี้นะคะ เราก็จะต้องกลับกันค่ะ ก็คือจากเศษหนึ่งส่วนหกนะคะ ส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนหกก็คือเศษหกส่วนหนึ่งนั่นเองค่ะ และหลักการเราก็ใช้หลักการคูณปกติเลยนะคะ ก็คือเก้าคูณหกนะคะ เศษคูณเศษ แล้วก็ส่วนด้วยตัวส่วนด้านล่างนะคะ ก็คือหนึ่งค่ะ เราก็จะได้คำตอบก็คือเก้า หก ห้าสิบสี่นะคะ ห้าสิบสี่ส่วนหนึ่งนั่นก็คือ ห้าสิบสี่นั่นเองค่ะนักเรียน เป็นไงกันบ้างคะ สำหรับวิธีทำในข้อนี้ เข้าใจง่ายใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อวิธีทำในข้อต่อไปที่ครูจะยกขึ้นมาให้นักเรียนดูกันเลยค่ะ สำหรับข้อต่อมาที่ครูจะเลือกมาอธิบายให้นักเรียนได้เข้าใจกันนะคะ ก็คือข้อที่สี่ในหน้าที่สามสิบเจ็ดของแบบฝึกหัดนักเรียนนะคะ โจทย์ของเราก็คือเศษเก้าส่วนสิบเอ็ด หารด้วยสิบห้าค่ะ อ่า ข้อนี้นะคะเราก็ใช้หลักการหารปกติเลยค่ะ ก็คือเศษเก้าส่วนสิบเอ็ดก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ เครื่องหมายหารของเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณค่ะ และสำหรับ ตัวเลขด้านหลังเครื่องหมายหารของเรานะคะ ก็คือสิบห้านะคะ นักเรียนเรามาดูส่วนกลับของสิบห้ากันค่ะ จริงๆแล้วนะคะสิบห้าของเรานะคะ ก็คือเศษสิบห้าส่วนหนึ่งนั่นเอง ส่วนกลับของเศษสิบห้าส่วนหนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วน สิบห้านั่นเองนะคะ อันนี้เป็นส่วนกลับนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ว่าเศษเก้าส่วนสิบเอ็ดคูณกับเศษหนึ่งส่วนสิบห้านะคะ นักเรียน เราก็จะได้ว่าเก้าคูณกับหนึ่งและสิบเอ็ดคูณกับสิบห้านะคะ ซึ่งจากที่ครูได้เคยอธิบายนักเรียนก่อนหน้านี้นะคะ ครูได้อธิบายนักเรียนไปว่าในการคูณเศษส่วนนะคะ นักเรียน ถ้าเกิดว่ามีตัวเศษและตัวส่วนที่ที่คู่กันนะคะ ก็คือมีเลขใดเลขหนึ่งหารได้ทั้งเศษและส่วน นักเรียนสามารถนำมาหารก่อนได้เลยนะคะ เพื่อทำให้เศษส่วนตัวนี้เนี่ยมันต่ำลงนะคะ ก็อย่างจากเลขในข้อนี้นะคะ เราก็จะได้ก็คือเก้ากับสิบห้านะคะ นักเรียนที่จะมีเลขมาตัดทอนให้ต่ำลงได้นะคะ ก็คือ สาม สาม เก้านะคะ แล้วก็สาม ห้าสิบห้าค่ะ เราก็จะได้ว่า สามคูณกับหนึ่งส่วนด้วยสิบเอ็ดคูณกับ ห้านั่นเองค่ะอ่าเลขของเรามันก็จะน้อยลงเวลาเราคูณนะคะเราก็จะคูณ ได้ง่ายขึ้นนะคะเราก็จะได้ว่า สามคูณหนึ่งได้สามนะคะส่วนด้วยสิบเอ็ดคูณห้าก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบห้าค่ะหรือหากนักเรียนนะคะไม่ต้องการที่จะ ตัดทอนตั้งแต่แรกนะคะครูก็จะทำให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็ทำได้เหมือนกันค่ะนักเรียนเราก็หากนักเรียนไม่ตัดทอนตั้งแต่ครั้งแรกนะคะนักเรียนก็จะได้เท่ากับ เก้าคูณหนึ่งส่วนด้วยสิบเอ็ดแล้วก็คูณด้วยสิบห้านะคะนักเรียน ค่ะซึ่งเราก็คูณปกติเลยค่ะหากนักเรียนไม่ตัดทอนให้อย่างต่ำก็ไม่เป็นไรเราค่อยมาตัดทีหลังก็ได้นะคะเก้าคูณหนึ่งก็ได้เก้าแล้วก็ สิบเอ็ดคูณกับสิบห้านะคะก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะเมื่อเป็นแบบนี้แล้วนะคะเศษส่วนที่เราได้มายังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะเพราะว่ายังมีเลขที่หารได้ทางด้านบนและก็ด้านล่างนะคะอ่าเรามาดูกันค่ะ อ่าเรามาดูกันนะคะว่ามีเลขอะไรที่หารได้ทั้งเลขด้านบนและด้านล่างนะคะ อ่าจากที่ครูสังเกตตรงนี้นะคะครูขอใช้แม่สามค่ะก็เราก็จะได้ว่าสาม สาม เก้า สาม ห้า สิบห้าเหลือหนึ่งทดไปหนึ่งนะคะก็เป็นสิบห้าก็จะได้สาม ห้า สิบห้านะคะเราก็จะได้คำตอบสุดท้ายก็คือเศษ สามส่วน สิบห้านั่นเองค่ะนักเรียนเห็นไหมคะว่า ถึงแม้ว่า เราจะยังไม่ได้ตัดทอนจากด้านบนนะคะเราก็ต้องมาตัดทอนด้านล่างนะคะคำตอบที่นักเรียนได้ก็จะเหมือนกันนั่นเองค่ะแล้วแต่ความสะดวกของนักเรียนนะคะนักเรียนสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะตัดทอนจากข้างบนเลยหรือว่าจะคิดให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาตัดทอนนะคะ ครูขออภัยตรงนี้นิดนึงนะคะครูเขียนเป็นสิบห้าค่ะ อ่าเป็นไงกันบ้างคะสำหรับการหารเศษส่วนนะคะซึ่งในคลิปนี้นะคะครูอธิบายการหารเศษส่วนกับจำนวนนับให้นักเรียนดูนะคะสำหรับการหารเศษส่วนกับเศษส่วนนะคะนักเรียนมาดูต่อตัวอย่างนะคะในชั่วโมงถัดไปที่ครูสอนนักเรียนค่ะ สำหรับตัวอย่างนะคะก็ครูขอยกตัวอย่างให้นักเรียนดูเพียงสองข้อนะคะแล้วก็ในแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบเจ็ดนะคะก็มีอีกข้อสองกับข้อสามนะคะนักเรียนสามารถไปลองทำนะคะลองเปิดดูคลิปของครูแล้วลองทำเทียบเคียงกันได้ค่ะ
ค่ะและสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะคุณครูจะมีลิงก์เป็นเกมนะคะเพื่อให้นักเรียนได้ทบทวนความรู้จากที่เราได้ทำความเข้าใจมาในคลิปนี้ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูขอจบการนำเสนอบทเรียนการหารเศษส่วนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ